ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมโอเคนะผมวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปิด เพื่อนที่ชอบไลฟ์สดแล้วมาแจ้งเตือนเราแบบนี้ผมก็อันดับแรกนะผมให้เราไปที่ Facebook ของเราได้เลยนะผมจากนั้นก็ผมก็ให้เราไปที่ขีด3ขีดนะผมนี่ตรงนี้ได้เลยนะผม จากนั้นผมให้เราเลื่อนลงมาผมเราจะเจอกับคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับคลิกเข้าไปได้เลยนะผมจากนั้นให้เราไปที่คำว่าการตั้งค่าครับผม จากนั้นครับผมให้เราเลื่อนลงมาครับผมเลื่อนลงมาเราจะเจอกับคำว่าการตั้งค่าการแจ้งเตือนนะผมให้เราคลิกเข้าไปได้เลยนะผม จากนั้นครับผมตรงนี้จะมีคำว่าวิดีโอนะผมนี่คือนี่ผมตอนนี้คือผมได้ปิดแล้วนะแบบนี้ผม นี่เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะผมนี่ผมไล่ปิดตั้งแต่ข้างล่างเลยนะผมเพราะว่านี่ผมตรงนี้จะมีบอกว่านี่เพื่อนคนนี้ กำลังถ่ายทอดสดแบบนี้นะผมซึ่งจุดนี้ผมไม่ต้องการรับรู้นะผมถ้าจะให้รู้ก็คือผมเวลาผมเล่นเฟซเนี้ยผมเลื่อนไปดูฟีดข่าวหน้าแรกอะไรแบบเนี้ยถ้าเพื่อนคนไหนไลฟ์สดมันก็จะโผล่มาในจุดนั้นอย่างเดียวนะผมมันจะไม่ แจ้งเตือนนะฮะโอเคให้เรากดปิดได้เลยนะผมถ้าเราไม่อยากรับรู้ว่าใครไลฟ์สดอะไรแบบนี้บ้างนะผม มันจะไม่มาแจ้งเตือนในจุดนี้นะผมเพราะว่าถ้าใครได้เปิดไว้เนี่ยเพื่อนคนไหนไลฟ์สดแจ้งเตือนครับผมพี่น้องครับโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะผมท้ายที่สุดนี้ผมก็หากใครมีอะไรสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนนะผมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้วิดีโอคลิปด้านล่างนี้ไว้ได้เลยนะผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ